สวัสดีปะลุงสวัสดีปะสมองสบอน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องดีแทคคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
เจ้าก็หนาวติแม่
สบายดีพี่น้องสิแกงหวายพี่น้อง
แกงใส่ไก่
ไก่กับ
เด้พี่น้อง นี่
พ่อดีแทคตักอันตักให้แต่หน้ากับขาก็จะหน้าคนแหละ
วาย
ผมมีใบหยิโมงแกงจะใบผักติ้ว ก็อร่อยคือกัน
โอ้ยทักที่มันสิเป็นหยัง
น้องพิงกำลังตำข้าวเบื่ออยู่ เพิ่นตำข้าวเบื่ออยู่
ทีมเป็นคนตามเขาเบื่อ ป้าลุงเอ๋ยไปว่าเอาที่หลัง
น้องทีเป็นคนตำข้าวเบื่อ มีใหญ่แกง
มันข่าวห้อยสรุปเคได้แล้วนะ เอาออกใกล้ๆแน่ต่อห้อยนะโอ้ย โอ้ย กูหนาวกูหนาวหนาว
แหลกแล้ว
กำลังแกง เอามาเอามาเลยเลยกะเอามาโลด
กำลังอ้อมบ่แม่นแกงพี่น้องกำลังอ้อมหวาย
กำลังอ้อมหวาย
แม่
หน้าตาหวายอ้อม
พริกนะบ่แหลกจักเถื่ออันนี้นะจนเหนียวเบิด
เอาทองยางมาล่ะ ทองยางใหม่ๆเลย
จะพันยางมันยังไง จะ แบ่งให้แม่ย่าแน่แล้วก็แบ่งให้แม่เท้าแน่เพราะว่าไหว้แม่เท้านำเด้
บีมันเตะ
เอ้ยดีจัง
แล้วเราซื้อซอยน้องวิน กระทงหนึ่งไหว้แม่เท้าก็สองถุง
คุ้ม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  เออเอาไปเขาไว้ตู้เย็น
ไว้ปีกบ่
โอ้ยสิไว้ ต้มชุเอากินแมลง
โอ้ยแกงซะน้อยเถอะบ่
บักลายเติบบักลายเติบ
แล้วไก่ตัวบักใหญ่
แกงใส่แต่กระดูกมันสิมันเอาไปใส่ตู้เย็นแม่น
บาท
โอ้ยก้อยก่อนแน่
เอาไปใส่ตู้เย็นบ่
บ่เห็นตีน้ำในโอนะถอกก้อย
ไม่ก้อยก้อยข้าวหม้อ
ก้อยแล้วมันเป็นก้อน
นี่
เห็ดซอยกันพี่น้องมันสวยเลยอยากกินข้าวเลยนี่
หอยยังบ่มาแต่หน้าจ้ะ
เอาไปเผาลูกไปเผาตู้เย็นเลยใช่พี่
ป้ายาหน้าคือเคี้ยวผักใช่ปะ
เอาไว้ล่ะ
อยาก
เอาไปเผาตู้เย็นละ
สบายดีเด้อพี่น้องลืมสบายดีอยากกินแฮง
หิวข้าวพี่น้องเลย กินยังเกาะพื้นนี่นะ
ขึ้นที่ขาวกับปิ่งแหนมกับ หนึ่งเฮ็ดละโงกปนเฮ็ดละโงก
โอ้ยหนึ่งเฮ็ดแล้วได้กินเตี้ยตีนมาน้อยหนึ่ง
<laughs>
โอ้
แบ่งให้บาบอยแน่ให้เนาะแม่ไอ้ย่าวแน่ เฮ็ด2 โล
กินนายปีว่าท่านพี่น้องใครก็บ่เคยกินเฮ็ดเดือนหาโหลใครก็อยาก
มันซื้อเอาหลายๆโลโลด
ซื้อหลายนะมันหมด
เงินบ่หลายยัง
เออ ซื้อบ่หลายมีเงินบ่จะมาซื้อบ่เอา
นี่ที่จ้ะ
แม่ใหญ่กำลังอั่นเด็ดผักหวาน
บายดีพี่น้อง
พอดียังหลายเทื่อแท้
แก งกินทางกลางมันยังเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เบิดกลางแล้วมันยังกินแซ่บ มันจั่งได้รูด รูดคือปลาคากินแกงหน่อไม้
แล้วย่างไป เออ
โสเหล่กันนั่นสิไปไสเนาะ
มานอนอยู่เพื่อนเขาพี่บอก ว้าย บ่มีงูบ่ เออนอนอยู่เที่ยง เออ ห่วยบ่ย่านเขาล่องคลองบ่เถ่า เว้ย
สุกแล้วบ่นั่นน่ะแม่
เออสันบอก
โอ้เจ้าสิขึ้นโพด น้ำใส่ก่อน เป็นคุณโพดเพื่อพักต้นนี้ลง ให้ตู้ได้เก็บระบุ
น่ะนี่ กำลังสิตักใส่ถ้วยปะลุงเอ้ย กำลังสิไปกินกัน
โอ้โหเข้มซะเนาะ
เกลือโจกโลด
ลายนะฮะ ใส่ก็แห้งแบบเกลือกระดิ่งยังไม่ใส่อยู่
อีเหนียว
อุ้ยหนาวปันเดือน3เดือน4เออหนาวปันเดือน2เดือน3อ้าวถูกสาดเข้าไปเพราะสาด
สาดบิน
อุ้ยตับพี่น้องตับ อุ้ยหัวใจไตของเฒ่าแม่ผู้เฒ่าตัวจินไตไต
ตีน้อยกินบ่ได้แต่ไก่มันนั่น
แบ่งให้ป้าเตือยแน่แบ่งให้แม่ไอ้ยาวแม่น้องไทดาวแล้วก็
เจ้าก็อยากอยู่บ่วะ
จนมาแก้จนขำจนมืดแล้วก็แบ่งแม่เฒ่าแน่เพิ่นได้มา ให้ ว้ายอีแม่จงไว้เฮ้ย อีแม่จงไว้สิลาสิต้มสู้อะไรวะ
เขาเอาเขาสองที เขาเอาเขาสองที
โอ้ยไปใส่เบอร์ทำมันก็ บ่มีตอนวายใส่แล้วมีเบอร์ก็
แม่พ่อบอกให้แม่เฒ่า อ่ะ
อืม
มวยไว้ละสองถุง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน กินข้าวพิงแดดพี่น้องจ้า
มาทีละครึ่งแล้วเนาะ โอ้ยบ่เน่าง่ายเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้อง
อย่าไปอีกแม่
เก่งไว้เพิ่นยังใส่ไก่
มาพี่น้องมาหลาปะนังทำไมใหญ่
รอไว้ นั่งดีๆแน่
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
ทางเขาอ่ะ
นี่โอ้ยเรือข้างมาว่าจ้ะ
อ้าวอ้าว ลูกกระตูนออกกับเป็นเนาะ
เอาได้เรื่องของ ว่าเขาได้พี่น้อง มินยก เอาไปชอกถูก อาประตูไว้แล้ว ชอกของหน้า
ลุยบ้านพี่น้อง ยังว่าอันเดีย เออเดี๋ยวสิไปน้ำเธอหนา เออมันมีแต่ตอนพ้นบ่ โอ้ยเมื่อย
หนึ่ง
หมอก สวัสดีพี่น้อง จับมากับแมวคัง
อันนี้เจ้าก็เฮ็ดควันสิ ดังไฟขึ้น
มันบ่มีกระด้างไพ่ขึ้นนะเตี้ย <laughs> อยู่บู อันไป อันบอลพระเจ้าอันเนี้ยพี่น้องซาบายมาเนี่ยมองเห็นละโงก แล้วจะชวนพอดีแท็กไปให้น้องดีแท็ก
ไม่งอเลย
เบิ่งงัว เมื่อยเด้
แม่
มากเลย
มามา
ล้างมือลูกก็ แห้งแล้ว อ้าวพริก
เดี๋ยว เอาไปผู้ทางมาผู้
เอายังมาเต็งวะโขกอะไร เด็กโขกกระเทิงอ่ะบอลบอยู่
ตอนวายน่ะ
เอาโขกนะ
แล้วก็ห้องน้ำกับ ห้องแนวแนวมันถึงได้
แกงไว้ใส่ไก่ ล้างมือพี่ คมอำลำเป็นน้ำตาล
มาแล้วปะมือปะเขาเลย
ไม่บอก
ไปมา
วี
อุ้ยยัง
เป็นทหารอยู่ว่า
ฝนตกมาอย่างร้ายออกพี่น้องเลย ลาไปกับบ่แซ่บ
มันร้ายให้มาสาวตามสบายหัวโข
ฝนตกเดี๋ยวเพิ่งมันก็ออก
<laughs>
มันเขาจะเอาอยู่ในเขตป่าของเฮา
อ๋อ
ตั้งคอยจะซับเหมือนกระเป๋าวิ่งฮะ
แห้งเลย
นะ จะโยก
ไม่เป็นไร
เนี่ย นะ
เอาเข่าอันหนึ่ง
มาแล้วเธอ
แล้วมันเถอะออกได้
เครื่องทองอัน
มันปีนข้างเทิงกันเลย จมนี่ ยังกระเป๋าจะได้ไปยัง แกต้มไว้แต่ว่านพี่น้องเอ้ยพอแม่ก็แบบแม่ยาวแกจะมืด ไว้สามถุง
ไม่ค่อย
ชื่อน้ำวิ่นทงหนึ่ง แล้วถามเอามาสองถุง เอามาให้แกกิน ที่นั่งมกเห็นใช่ป่ะ
ก็แบ่งแล้วหน่อยเลย
ฮะ เต็มถ้วยนี่แหละ
อืม
มันเป็นพรจะขาย
มกจนพร รสชาติมันเป็นไงวะ
ไม่เคย ไม่เคย
ลองเบิ้ง
บ่แซ่บมาก
มันก็แซ่บหอม
เขาอยากขึ้นมาลูก
ตอนแรกก็สิลุยพี่น้องลุยป่าลุยหวย
ไม่เอา
เห็นยังเอาหมดพี่น้องเอ้ย
ยิ่งเด็ก
คือแบกก็น้องดีแทค
อืมน้ำตาลกินบัด
ยาลูก มาเลยไปตัดผมนะลูกเด้อผมพ้นเท่าอ่ะนี่บ้าง มาจะหากินไปตัดผม
เออพูดกู
หมาคนแมว หมาคนแมว
ที่รถจักรไปปะนะ ถามว่าขี่รถใหญ่มันเปลืองเราอะบ่คุ้มค่า น้ำมันแพง
อืมกูละ10,000 10,000
เราใส่600,000ถูก100 กว่ากิโลเฮ้ย
อืม ที่มันใกล้กว่า ไปแบบม่วนคือว่า
เจ้าเห็นสิเจ้าไปเห็น แต่ไปจำไปเลยไปหัวนั่นเหรอ
เราไปซื้อของเขาเลย เออ
อู้ลม
บ่ไปบ่
ที่มันอิ่มนะลอย
บัดเขาป้าน้องไม้ บ่มีแล้วเขา
ก็ห่อไป
เช้าบ่ต้องไปน้ำ
โอ้
บ่ไปน้ำกับยา
ว่าแม่อยากไป
ไปก็ กินมันนี่
ก็ห่ออิ่มแล้ว
นี่แล้วก็ไป เทียมไผเทียมมัน
ย่อหมอแกงอะมาไม่ตัง โอ้ย ว่าหนูแสบบ่ได้กิ้วกิ้วกิ้วว่าจะเป็นหวัด ไปจ้ะ
แม่อยากได้ตีน
เออเออ เออ
ที่มันใช้เป็นไงจัดมาฮะ งั้น
หัว
เอาไปเนี่ย
เออเออ
น่ะเบิ่งดูเจ้าหน้าที่ของอ่าง
ผักเท่าพี่น้องวาน
แซ่บแซ่บหน่อย
เก้า
พอกันกินหนาได้พี่น้องขอตัวลาไปก่อน ฝากไหมฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องดีแทค แน่เด้อป้าลุง
สวัสด
ฝากกดติดตามสีบายดี